And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับมาวันนี้ดูเหมือนเงียบๆนะครับผมแต่ว่ามีของใหม่มา <laughs> มีของใหม่มาครับทุกคนไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับว่าแพ็คที่เหลือเนี่ยมันจะมาตอนไหน มันจะมาวันไหน มันจะรอแพ็คเก่าหมดหรือเปล่านะครับก็คือแมนยูอาร์เซนอลบาร์ซ่าเนี่ยต้องรอแพ็คนั้นหมดหรือเปล่าตามที่เราพูดกันไว้ในคลิปเก่าๆนะครับว่าไม่มีใครรู้แล้วตอนนี้มาครับผมมาช่วงครึ่งทางของเฮ้ยอะไรวะมาที่หลังแต่ว่าหมดเวลาพร้อมกันทุกคนเพิ่งสังเกตนะครับแพ็คบาซ่าเนี่ยเหลืออีก48วันใช่ไหมแล้วแพ็คบาเยิร์นมาใหม่วันนี้แพ็คบาเยิร์นมาใหม่นะเหลืออีก48วันแล้วก็มีอะไรอีกมิลานเหลืออีก48วันอินเตอร์เหลืออีก48วันอะไรกันนะโอ้ใจร้ายอ่ะทำไมมันไม่แบบว่ามีระยะเวลาเท่ากันใช่ไหมประมาณสัก60วันใช่ไหม61วันถ้าจำไม่ผิดเนี่ยโอ้แล้วแบบนี้การวางแผนเก็บทองในการซื้อนี่คือต้องผิดแผนเลยนะโอ้ยโดยเฉพาะใครที่เป็นสายฟรีโอเคใครที่แบบเติมอ่ะก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนาะคือแพ็คไหนมาก็กดหมดกดหมดนะครับสายเปย์บางคนแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเก็บบ้างบางทีแบบเติมนิดเติมหน่อยไม่ได้เติมเยอะไงถูกป่ะโอ้แล้ว48วันโอ้เท่ากันหมดเลยครับทุกคนเซ็งเป็ดเลยเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตามที่เราคาดการณ์กันไว้เนี่ย buff ของโค้ชจะเป็นยังไงนะนี่ผมเข้ามาแบบ first impression เลยนะคือแบบเข้ามายังไม่ได้ดูก่อนเลยนะแบบมาดูเพียวๆเลยนะเข้าเกมปุ๊บดูปั๊บเลยนะครับบาเยิร์นมิวนิกครับโทมัสทูเคิลมาพร้อมกับอะไรบวก1 Physical Contact ครับบวกความแข็งแกร่งครับและโทมัสทูเคิลนะครับก็จะเป็นสายเอาไวครับผมตามคาดเลยเพราะว่าทูเคิลร่างเก่าเขาก็เป็นเอาไวอยู่แล้วนะครับร่างธรรมดานะครับก็เอาไวไป85แต้มแมวกัดกันฮะ85แต้มครับแล้วก็ Coaching Affinity นะครับก็จะเพิ่มโบนัสให้กับนักเตะ5ดาวครับนักเตะ5ดาวโอ้ยคือถ้าเอานักเตะ5ดาวลงสนามก็จะได้โบนัส 100% นะครับ ในการเก็บเวลนะครับเพิ่ม EXP นั่นเองนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือสไตล์นะครับเอาไวนะครับ85เพิ่มความแข็งแกร่งหรือว่า Physical Contact นะครับให้กับนักเตะทุกคนในทีมทั้งหมดนะครับ ใครรออยู่ฮะใครรอทูเคิลอยู่ใครรอเอาไวอยู่ก็ต้องไปบาเยิร์นนะครับบาเยิร์นแพ็คเก่าปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นสาย Quick Counter นะมันจะมีแค่ Quick Counter กับ Position หลักๆนะเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นเอาไวนะครับมาแล้วครับส่วนนักเตะในนี้นะครับก็จะมี11คนเหมือนเดิมนะฮะดายุปามิกาโน่ครับแฮร์รี่เคนมาอยู่ในแพ็คนี้ด้วยคิมมิก เดวิสคิมมินแจซาเน่ครับมาซาโอยุอิเหรอออกเสียงผิดขออภัยนะ <laughs> โคมันกอเลสกา มุลเลอร์ครับแล้วก็อุ้ยประตูไม่ใช่นอยเออร์นอยเออร์เจ็บอยู่ใช่ปะประตูไม่ใช่นอยเออร์ครับแต่ค่าพลังน้อยสุดนะประตู 79 นะครับค่าพลังเริ่มต้นบาเยิร์นมิวนิกนะครับไม่ได้ของแถมนะได้แค่นี้นะครับได้แค่นี้นะได้แค่นักเตะกับโค้ชนะครับโอเคเหมือนเดิมครับราคาเดิมก็คือ 1,500 ทองครับบาเยิร์นครับส่วน AC มิลานครับ AC มิลานขอดูโค้ชก่อนเลยนะครับปีโอลี่โค้ชบวก tackling เข้าปะทะบอลนะครับ tackling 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 เข้าปะทะบอลบวก1ทุกคนเลยจริงๆค่าพลังบางอย่างมันก็ไม่ได้มีประโยชน์สำหรับตำแหน่งทุกตำแหน่งนะครับผมอย่างเข้าปะทะบอลเนี่ยมันก็มีประโยชน์สำหรับพวกสายรับใช่ป่ะสายกองหลังแล้วก็กองกลางตัวรับนะครับกองหน้าอาจจะไม่ค่อยได้ประโยชน์จากค่าพลังนี้เท่าไหร่นักนะครับไม่เหมือนกับพวก speed อะไรเงี้ยพวก speed เนี่ยมันก็จะได้ใช้หมดนะครับอ่ะสไตล์เป็นอะไรครับสไตล์เป็น quick counter ครับมิลานเป็น quick counter จ้ะ ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับมิลาน quick counter เดี๋ยวผมขอดูอินเตอร์หน่อยอินเตอร์ตามคาดเนี่ยซิโมฟิลิปโปอินซากิเอ้ยซิโมเน่อินซากิเนี่ยน้องชายของฟิลิปโปอินซากิเนี่ยตามคาดมันก็ต้องเป็น quick counter ใช่ไหมแล้วมาจริงๆจะเป็น quick counter ครับผม 2 ทีมแห่งเมืองมิลานนะครับเป็น quick counter ทั้ง 2 ทีมเลยนะครับแล้วก็โบนัสของซิโมเน่อินซากิจะเป็นบวก1 stamina นะครับเอ้ย booster นะ booster เป็น stamina บวก1ยกทีมนะครับขอดูนักเตะก่อนเดี๋ยวยังไงทั้ง 3 แพ็คเนี่ยผมก็จะทยอยทำคลิปรีวิวแนวทางการอัพนะครับแนวทางการเล่นให้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับงานหนักอีกแล้วครับมาไม่เป็นไรครับมาวันนี้นี่ก็ทยอยทำนะทยอยทำนะครับผมใช้เวลานิดนึงนะต้องไปดูว่าตัวไหนอัพแบบไหนได้บ้างนะครับผมส่วนนักเตะนะครับผมลาฟาเอลเลอาเตโอเรนเดสครับไมเมยองพูลิซิสนะครับ <coughs> ชิลูมีนะครับแต่ชิลูยืนประตูได้ไหมไม่ได้ <laughs> ยืนประตูไม่ได้นะร่างนี้ยืนประตูไม่ได้นะ กาลาเบียซิบงเคลียคูนิกลอฟสชิกและอินเดอร์อันนี้ผมดูแบบไวๆนะครับว่าแพ็คไหนน่าสนใจผมดูที่โค้ชก่อนนะครับดูที่ booster ของโค้ชก่อนนะครับส่วนอินเตอร์นะครับมีลูกากูมามีมาร์ติเนสอีกแล้วว่ะโอ้ยมาร์ติเนสนี่เยอะจัดเลยบาเลล่าบาสโตนี่ครับคาฮาโนกรูประตูเป็นซัมเมอร์นะครับดิมาโก้มาอีกแล้วครับดิมาโก้ตูรามครับลูกชายของลียงครับสเตฟานเดฟายดุมไฟดุมฟี่ดุมไฟมาเตลดาเมียนครับอินเตอร์ถ้าเอาความคุ้นเคยเนี่ยเราอาจจะ เทียบกับพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันจะอาจจะน้อยหน่อยนะครับผมพวกลีกซีรีอาหรือแม้กระทั่งบาเยิร์นมิวนิกนะครับ3แพ็คนี้นะฮะใครเล็งแพ็คไหนอยู่ครับปัญหาคือทองนี่แหละครับผมทองจะทันหรือเปล่าถ้าเป็นสายฟรีนะผมว่าอาจจะไม่ทันกันหลายคนเลยนะอย่างผมเนี่ยผมก็อย่าง ID สายฟรีผมอ่ะ ID ไก่เนมาผมก็ตั้งเป้าไว้ที่อาจจะเป็นแมนยูนะครับเพราะว่าหลักๆเล็งที่โค้ชไว้นะครับบางคนอาจจะเล็งที่นักเตะนะนักเตะแต่ละแพ็คเนี่ยแพ็คไหนมีความสามารถสูงตัน 99 เยอะหรือเปล่ามีตัน 100 หรือเปล่าอะไรเงี้ยบางคนอาจจะเล็งที่นักเตะนะครับแต่ส่วนตัวผมนะถ้าเป็น ID ส่วนตัวผมก็จะเล็งที่โค้ชก่อนนะครับผมว่าเราเล่นสไตล์ไหนแล้วก็มันไป boost อะไรด้วยนะครับอย่างอินเตอร์กับมิลานเนี่ยเป็น quick counter ก็สาย quick counter ก็คงต้องเล็งอยู่นะฮะน่าสนใจอยู่นะครับแต่หลังจากนั้นก็ไม่ต้องมาดูในนักเตะในแพ็คนะฮะว่า มีตัวที่แบบค่าพลังสวยๆสูงๆอยู่เยอะหรือเปล่าเอาไปใช้งานได้จริงเยอะหรือเปล่านะครับใช้งานได้จริงหมายถึงว่าเป็นตัวหลักเราได้หรือเปล่านะครับแต่เสียดายตรงที่ว่าทำไมมันไม่61วันเนาะแล้วทำไมมันไม่มาพร้อมกันนะทีเดียว <laughs> ทำไมไม่มาพร้อมกันทีเดียวเนาะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าหลังจากนี้นะครับพอหมด48วันนี้แล้วเนี่ยแพ็คที่ไม่ใช่ partner นะครับอย่างพวกแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซีไม่เคยนะเชลซีไม่เคยแมนซิตี้เคยมีแพ็คแล้วนะครับแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอย่างปารีสก็น่ามีนะเป็น partner แต่ว่าปารีสไม่ค่อยมีแพ็คอะไรแบบนี้เท่าไหร่เนาะแต่ไม่ใช่ partner หลักไง แล้วก็ฝั่งเรอัลมาดริดอะไรพวกนี้ก็น่าสนใจเรอัลมาดริดแอตมาดริดนะครับก็คงเป็นล็อตต่อไปนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกนะครับไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะว่ามันจะมาแพ็คไหนนะครับบางคนอาจจะถามว่าแมนซิตี้มาวันไหนลิเวอร์พูลมาวันไหนนี่ไม่มีใครตอบได้นะครับนอกจากการคาดการณ์กันไปนะครับผมแต่ถ้าให้ผมคาดการณ์ก็คงอาจจะต้องรออีกสัก2สัปดาห์คงตอนนี้มันเต็มหน้าจอแล้วครับคงไม่มีเยอะกว่านี้นะผมคิดว่าแบบนั้นนะครับผมอาจจะต้องรอเนี่ยหมด48วันแล้วแพ็คใหม่มานะครับคิดแบบนั้นนะครับผมไม่งั้นมันเยอะมากนะครับคนหาทองไม่ทันนะเขาก็ต้องคำนวณการตลาดด้วยนะครับผมแต่เสียดายตรงที่ว่าทำไมมันเหลืออีก48วันเท่ากันวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวรีวิวให้รับชมกันทั้ง3แพ็คนะครับทุกคนรีวิวแบบแนวทางการอัพแล้วก็ตัวไหนน่าใช้น่าเล่นนะครับผมเป็นตัว top ๆนะครับขอดูแพ็คการ์ดอื่นหน่อยนะครับ Player of the Week การ์ดเขียวนะครับแล้วมีอะไรเนี่ย Super League ด้วยนะครับเดี๋ยวขอดู Player of the Week ก่อนนะครับเอ็มบัปเป้97เอ็มบัปเป้มี skill ปั่นนะครับกุนโดกันมี skill First Time Shot นะครับโรนัลโดมี skill One Touch Pass นะครับโรนัลโด Poacher นะครับโรนัลโด9 95ยังไม่รวม boost นะใครเปิดได้โรนัลโดแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าจับลงทีมได้เท่าไหร่ฮะน่าจะ98เนาะเอ็มบัปเป้นี่คือน่าจะต้อง100เป็นอย่างน้อยนะครับหรือเผลอๆอาจจะไป101ด้วยซ้ำนะครับอันนี้ผมยังไม่รู้นะ โรนัลโด98นะครับเอ็มบัปเป้100นะครับอ่ะรู้แหละส่วนที่เหลือก็ลดหลั่นลงมานะครับกุนโดกันก็98นะครับที่เหลือก็กลางๆนะ90กลางๆนะครับมีใครน่าสนใจอีกไหมเนี่ยไม่มีและก็มีแถวบนนี่แหละครับที่น่าสนใจ3ตัวบนนะฮะโอเคอันนี้ Player of the Week นะครับเปิดฟรีได้เหมือนเดิมไปเล่นอีเวนต์ทัวร์นะครับขับทัวร์ก็ ทำแต้มไม่ครบ 3,000 แต้มนะครับเปิดฟรีได้1ครั้งนะครับอันนี้เป็นซูเปอร์ลีกเหรอใช้ทองเปิดได้เหมือนกันนะครับเหมือน Player of the Week ของฝั่งเขาเนาะแต่นี่เป็นการ์ดไฮไลท์นะครับต้องไปอัพอีกทีหนึ่งนะอันนี้ไม่ใช่ค่าพลังสูงนะครับพวกลีกตุรกีแต่ตัวดังๆก็มีอย่างเฟสเฟ่มหาเทพเฟสเฟ่ไงครับฮากิมซีเย็กที่ย้ายไปเล่นเนาะอินโดเบเล่อะไรพวกเนี้ยก็นักเตะเก่าพรีเมียร์ลีกเยอะนะในลีกตุรกีเอริกไบยี่ด้วยส่วนวันจันทร์เนี่ยมันจะเป็นแพ็คของ English League Guardian นะครับผมก็เป็นแพ็คพรีเมียร์ลีกนะครับหมายความว่าตัว Epic ที่จะมาให้เปิดในวันจันทร์เนี่ยก็ต้องเป็นนักเตะในพรีเมียร์ลีกนะครับผมอาจจะเป็นพวกเบคแฮมปะ <laughs> มาอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวลุ้นกันอีกทีนึงนะครับอันนี้แบบ real ๆเลยนะฮะทุกคนก็เดี๋ยวขอเวลานะครับผมไปรวบรวมข้อมูลนะครับรีวิวแนวทางการอัพทั้ง3แพ็คนี้ให้รับชมกันนะครับผมอยากเห็นแพ็คไหนก่อนคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับอยากเห็นทูเคิลก่อนไหมหรืออินเตอร์ก่อนหรือมิลานก่อนเนี่ยเดี๋ยวจัดให้นะครับผมโอเคแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอเคเล็งๆและเล็งๆและ2แพ็คเลยดีไหม